ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบช่อง New Channel ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวสกุชชี่นะคะ ที่เรามีอยู่นะคะ มันก็มีนิดเดียวนะคะ อีก อีกนิดเดียวก็อยู่ด้านบนนะคะ อยู่บนบ้านของเรานะคะ อันนี้เราก็ยกมาไม่หมด เราก็มีอยู่นิดนึงนะคะ มาเริ่มแรกอันเลยนะคะ ก็คือสตรอเบอรี่นะคะ นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นปอมปอมปุรินค่ะ ก็ไม่ค่อยสโลว์เท่าไหร่นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นซาลาเปาค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นป๊อปคอร์นค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นขนมปังจิ๋วค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเฟรนช์ฟราย อ้าว ต่อมา โอ้ย มันพันอะ จึ๊บจึ๊บ ต่อมานะคะเป็นเฟรนช์ฟรายค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นไอศครีมค่ะ สองรสเลยนะคะ เป็นรสวานิลานะคะ แล้วก็รสสตรอเบอรี่ค่ะ แค่นี้ก็หมดแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย